สวัสดีครับ ทานข้าวกัน นี่เป็นผัดนก ผัดนก ผัดเผ็ดนก โห วันนี้คลองโล่งเลย ผักตบไม่ค่อยมีแล้ววันนี้ ตัดไปแล้ว ดูว่าจะยกปลาได้หรือเปล่า อันนี้ ต้มจับฉ่ายครับ เมนูของเรา นี่หมู หมูอบ หมูอบ อบหมู หมูอบ อันนี้อร่อยมาก ผัดนก ปลาโรยหน่อย สุดยอดเลยครับ แจ๋ว ลองยอได้เปล่า ออกก่อน เห็นเปล่า โอ้ มีเศษผักตบเยอะอยู่นะฮะ ไม่ได้เลย ลงไปก่อน ปล่อยไปก่อน บรรยากาศดีมากเลย โอ้โห บรรยากาศได้เลย ลมเย็นสบาย ทานข้าวริมคลองนะครับ บรรยากาศดีๆ อย่างนี้นะฮะ นี่จับฉ่ายของเรา ร้อนเลย ร้อนจริง ลวกเลยเมนูนี้ โอเคครับ แล้วพบกันใหม่ครับ คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ